สวัสดีพวก คุณเป็นใครอ่ะ ผมชื่อ Cat Tail Cat Tail เหรอ เป็นยูทูบเบอร์ชื่อ Cat Tail ใช่ไหมครับ ใช่ ฉันคือยูทูบเบอร์ Cat Tail และฉันก็จะมาเป็นคนปฏิบัติภารกิจนี้เอง รู้ไหม คนอย่างฉันน่ะโหดมาก โหดเทียบเท่ากับคุณดาฟักบูมเลย แต่มีหนึ่งคนที่ฉันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยรู้เรื่องเขาเท่าไหร่นะ ใครเหรอ เขาคือ Cat Easy One ไงล่ะ อืม Cat Easy One เหรอครับ เขาคือใครอ่ะ เขาเป็นชายที่โหดมาก เขาคือ Secret Agent อีกคนที่มีพลังน้อยกว่า Secret Agent แล้วก็กากน้อยกว่า Secret Agent อืม แล้วเขาก็มีพลังน้อยกว่า แล้วก็กำลังน้อยกว่า Secret Agent โอ้โห ก็เท่ากับกากดิ เขาไม่ค่อยกากเท่าไหร่หรอก เขาจะมาช่วยพวกเราบางครั้งแล้วนะ อืมครับปะปะปูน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  Skibidi โทมัสมาแล้วปูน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 เฮ้ Skibidi โทมัสเหรอ น่าสนใจดีนี่ และแกเป็นใคร ฉันคือ Cat Easy One ไงล่ะ Cat Easy One ตัวจริงเสียงจริงเลยเหรอ ใช่ และฉันจะมาจัดการแก ฮ่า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 รู้ไหม ฉันคือตัวแรกของโลกนะเว้ย แต่แกก็ไม่สนิทกับ Skibidi Box หรอนะ หมายถึงตัวที่อยู่ข้างหลังแกใช่ไหม ใช่ พวกนี้แหละ แกไม่สนิท เพราะฉะนั้นฉันไปก่อนนะ อ้าวไปซะแล้วฮ่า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 แกเป็นไรเดี๋ยวตอนนี้พวกเราสามเผ่าพันธุ์สนิทกันแล้วทำไมล่ะ ก็เรื่องก็เป็นอย่างนี้นะ นี่น้อย ว่ามาเลย เรามาร่วมมือกันไหมล่ะ เดี๋ยวเราให้ครึ่งโลกเลยนะ ครึ่งโลกเลยเหรอ ใช่ มาร่วมมือกันไหมล่ะ อืม ร่วมมือ ร่วมมือ โอเค ตกลงสามัคคี เอาละเรา Skibidi Box เรา Skibidi Toilet ตอนนี้พวกเราตกลงกันแล้วดอบ yes yes ดอบ yes yes Skibidi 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 สวัสดี ฉันคือ Skibidi Toilet ตัวแรก และฉันคือ Skibidi Box ตัวแรก ส่วนนายคือ Skibidi ถังขยะ ใช่ ฉันรู้ มีอะไร เราสามเราสองคนตกลงกันแล้วเหรอตกลงกันแล้วเหรอ ใช่แล้วเรามาตกลงกันไหมล่ะ เราสองคนตั้งใจว่าจะแบ่งครึ่งโลกแล้วนายล่ะจะเอาไหม เอาสิ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจจะครองทวีปอเมริกา อืม อเมริกาแล้ว รัสเซีย โอเค นายปกครองสองทวีปนี้นะ ส่วนฉันจะปกครองทวีปอังกฤษ สเปน เยอรมัน และอื่นๆ ฉันจะฉันจะปกครองไทย จีน ญี่ปุ่น อังกฤษ เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ เมียนมา นี่พวกแกสัญญากันด้วยเหตุนี้เหรอ ใช่แล้ว เหตุนี้สัญญา แล้วแกอยากจะมาร่วมมือไหมล่ะ ร่วมมือสิ เพราะว่าฉันก็ไม่อยากทำสงครามกับเผ่าพันธุ์อื่นหรอก โอเค ร่วมมือ The Gang Skibidi Skibidi เผ่าพันธุ์